สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนรีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองกันเหมือนเดิมนะครับผมกางเกงยีนรีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้รหัสหนึ่งศูนย์สามนะครับผมรหัสหนึ่งศูนย์สาม อ่ามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับผมค่อยดูสีกันชัดๆนะ ตัวนี้ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสี่ นะครับ นะ ดับเบิลยู สามสอง แอล สามสี่ ขนาดวัดจริงนะครับผม เอว สามสิบสอง ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปด นิ้วเป็นงานประเทศ Turkey เลขกระดุม ศูนย์สามสี่ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดูสีกันเริ่มจากด้านหลังก่อนนะ ตรงกระเป๋านะครับให้เข้าหุ่นนะ นี่นะครับ ด้านหน้านะ สวยๆนะครับสี มาดูป้ายประเก็นนะครับตัวนี้จะเป็นป้ายประเก็น ป้ายประเก็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสี่ นะครับตามที่บอกไปต้นคลิปเลยป้าย Red Tab Skin Levi ตัวนี้เขาก็จะยุ่ยๆนิดนึงนะ เหมือนโดนอะไรเกี่ยวมาอ่า ปลายขานะครับผม นี่ปลายขานะครับ อ่าด้านนอกให้ดูแล้วเดี๋ยวให้ดูริมด้านในด้วยนะครับผม นี่นะครับ ริมโค้งสวยๆครับ การเย็บปลายขาตะเข็บปลายขาจะเป็นการเย็บแบบด้ายเดียวนะ อ่า ไปไวๆกันเลยนะครับ อ่ามีป้ายห้าศูนย์หนึ่งตรงกระเป๋าด้วยนะด้านหลังขออภัยตรงหัวกางเกงด้านหลังนะครับผม ตรงนี้อ่า กินเพื่อรับประกันว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปีหรือรุ่นฉลองร้อยปีนั่นเองนะครับผม ส่วนป้ายเรดแบทกับป้ายแคร์จะอยู่ในใบเดียวกันเลยนะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับ ป้ายแคร์ใบเดียวนะครับ ตัวนี้คือจะบอกทุกอย่างในใบเดียวหมดเลยวิธีการเก็บรักษาที่มารหัสผ้า พี โอ สั่งจ้างสั่งผลิตนะครับผมเลขกระดุมจะอยู่ตรงนี้หมดเลยในใบเดียวนะครับ อ่าสี สีก็ตามในคลิปเลยสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะครับผมร้านเราขายแต่ของแท้นะครับอ่าถ้าสนใจรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับขอบคุณครับ